สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อันเป็นที่รักและเคารพ ที่คิดฮอด มากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีผัดผักกูด หมี่พัน แล้วก็ต้มข้าวเขียว ข้าวกล้อง น้ำพริกข่านะครับ กินแซ่บๆ นำกัน กินข้าวแซ่บนอนหลับ ขับถ่ายสะดวกสบาย อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ ความสุขอยู่กับเฮา อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โลกของเผิ่งเด้อ ครับ ขอบคุณครับ มากินข้าวนำกัน บ่แต่ที่เคยกินนี่ล่ะ หมี่พันเพิ่นว่า ลูกสะใภ้เฮ็ดให้กิน แต่ว่าผมมักพุ้น ผักกูด อันนี้ก็แม่นซุปหน่อไม้ หมี่พัน มีงาหอม หมี่พันนี่ หมี่ถืกพันเนาะ นี่แหละของมัก แซ่บ ผัดผักกูดแซ่บ แซ่บ <coughs> ไปทั้งเขื่อนสิริกิติ์ ทั้งน้ำปาด อำเภอน้ำปาด บ้านปากปาดก็อย่าลืมแวะกินส้มตำเครปของแม่น้องอินเตอร์นะครับเด้อ ครับ มีแต่แนวแซ่บๆ ว่ะ น้ำพริกข่า ข้าวหลามกับซุปหน่อไม้ ใส่บู <laughs> บูแบคืออะไรบุ เป็นสีบั้นๆ ผักกูด ผักปัง กระเจี๊ยบเขียว ต้องกิน ต้องกินให้ได้ อาหารแต่ละคาบ แต่ละมื้อ แต่ละคาบ เราต้องกินให้ได้อาหารแต่ละคาบ อย่างเช่นผักกูด กระเจี๊ยบเขียว ผักบุ้ง ผักปังจั่งซี้ บัว กินข้าวเจ้าแล้วพูดไทยเหงาๆ เลย เซาะใส่น้ำพริกข่า